มีเรื่องจะเล่าให้ฟังจ้า คือมันมีไก่ทอดอยู่ร้านหนึ่งค่ะ อร่อยมาก นู่นตรงนู้น นู่นที่เดินไปไกลๆนู่น แล้ววันนี้อารมณ์ดีไง อยากจะออกกำลังกายก็เดินค่ะ จะเดินไปซื้อ มันก็ไกลอยู่นะ ไกล ไกลมาก แต่ว่าท้องฟ้าแจ่มใสดูสิ อากาศดีขนาดนี้นะคะ ไปกลับก็น่าจะเผาผลาญได้หลายแคลอรี่อยู่นะคะ เดินผ่านแยกวัดพระสิงห์มานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ปกติคนเขาเดินกันนะ เส้นทางนักท่องเที่ยวนะคะ จุดนี้ แต่ทำไมวันนี้หายไปไหนหมด ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการเดินที่สงบดีนะคะ ชมกำแพงวัดไปเรื่อยๆ กำแพงไม่สูงนะคะ ผู้ชม แต่ว่าคนถ่ายถ่ายได้แค่นี้ นี่คือความสวยงามของเส้นทางที่เราจะเดินไปซื้อไก่ทอดกันนะคะ เจอพ่อค้าหมูปิ้งทักไปหนึ่งทีเรามีตัวสำรองละ และนี่คือสิ่งที่จะเล่าในวันนี้ จบข่าวไม่ต้องเดินแล้วทีนี้ที่จอดรถเยอะแยะโอ้ย